รายงานราคาทองคำประจำวันศุกร์ สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้างอิงจากสมาคมค้าทองคำรอบที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามนาที ทองคำแท่งร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้วน ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทถ้วน ทองรูปพรรณร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทถ้วน สรุปภาพรวมเช้าวันนี้ ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาทถ้วน ตลาดเปิดเช้ามาด้วยบรรยากาศเชิงบวก นักลงทุนเริ่มกลับเข้าซื้อหลังราคาย่อตัวก่อนหน้า รายงานโดยทีมข่าว ราคาทองคำวันนี้ วันศุกร์ ติดตามราคาทองคำอัปเดตรายรอบได้ตลอดทั้งวันค่ะ